เทศกาลคเณศจตุรถี 2565 วันที่ 31 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 กันยายน หรือวันเกิดพระพิฆเนศเทศกาลนี้มีความสำคัญอย่างไรและต้องทำอะไรบ้างมาทราบประวัติของพระพิฆเนศพร้อมวิธีบูชากัน ในช่วงวันที่ 31 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 กันยายน 2565 เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งของชาวฮินดู นั่นคือเทศกาลคเณศจตุรถีเชื่อกันว่าช่วงวันนี้คือวันประสูติของพระพิฆเนศ โดยเป็นวันที่พระองค์จะเสด็จมาประทานพรให้มวลมนุษย์ จึงเหมาะสมที่สุดสำหรับการบูชาองค์พระพิฆเนศเพื่อให้ชีวิตรุ่งเรือง สำหรับหลายคนที่อยากทราบประวัติความเป็นมาของเทศกาลนี้แจ็คลอตโต้ก็มีเรื่องราวของเทศกาลคเณศจตุรถีมาฝากพร้อมวิธีบูชาพระพิฆเนศในช่วงวันนี้เพื่อส่งเสริมให้ชีวิตยิ่งประสบความสำเร็จ เทศกาลคเณศจตุรถีคืออะไรคเณศจตุรถีคือพิธีสักการะพระคเนศโดยถือว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองการประสูติของพระองค์จตุรถีแปลว่าลำดับที่ 4 ซึ่งหมายถึงวันขึ้น 4 ค่ำในเดือนภัทรบทหรือขึ้น 4 ค่ำเดือน 10 ตามปฏิทินฮินดูซึ่งอยู่ในช่วงราวๆกลางเดือนสิงหาคมและกันยายนของทุกปี ในพิธีนี้จะมีการปั้นเทวรูปพระคเนศขึ้นจากวัสดุธรรมชาติเช่นดินเหนียว หรือวัสดุอื่นๆ จากนั้นจะสร้างมณฑปขึ้นเพื่อประดิษฐานเทวรูปดังกล่าว และเชิญพราหมณ์มาทำพิธีปราณประติฏฐา หรือการทำให้เทวรูปนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา จากนั้นจะทำการบูชา 16 ขั้นตอนตามหลักศาสนาที่เรียกว่า โสทโสปจารเช่นการส่งด้วยนมด้วยน้ำผึ้งการบูชาด้วยดอกไม้และเครื่องบูชาต่างๆตามด้วยสวดมนต์ที่เรียกว่าคเนศาสตรวศีสะหรือคเนสอุปนิษัทในคัมภีร์พระเวทและทำการบูชาด้วยประทีปหรือการอารตีเป็นขั้นตอนสุดท้าย การประดิษฐานพระคเนศจะเริ่มประดิษฐานไว้ตั้งแต่วันขึ้น4 ค่ำไปจนถึงวันขึ้น14 ค่ำเป็นเวลาทั้งสิ้น10 วันในทุกๆวันจะมีการชุมนุมกันสวดมนต์และทำพิธีอารตีในเวลาค่ำเมื่อถึงวันที่ 11 ที่เรียกว่าพิธีวิชชั่นหรือการส่งเทพเจ้ากลับเทวโลกในวันนั้นจะมีการจัดขบวนแห่เทวรูปไปตามท้องถนนพร้อมด้วยการบรรเลงดนตรีและการเต้นรำอย่างสนุกสนานโดยจะมีการร้องตะโกนถวายพระพรแด่พระคเนศ การแห่เทวรูปจะแห่ไปที่ทะเลหรือที่แหล่งน้ำที่อยู่ใกล้และนำเทวรูปนั้นไปลอยลงในทะเลหรือแม่น้ำ เท่ากับได้ส่งพระคเนศกลับยังเทวโลก ซึ่งชาวอินเดียยังเชื่อว่าการที่เทวรูปนั้นสลายสู่สภาวะเดิมเป็นการแสดงสภาวะของธรรมชาติ และถือว่าทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์ต่อการเพาะปลูกเพราะแม่น้ำและดินจะได้รับพรจากองค์เทวรูปที่ได้ผ่านพิธีกรรมไปแล้วด้วย การบูชาพระพิฆเนศในเทศกาลคเณศจตุรถี แม้ว่าในประเทศไทยจะมีหลายสถานที่ที่จัดพิธีคเณศจตุรถี แต่สำหรับคนที่ไม่สะดวกเข้าร่วมพิธี ก็สามารถบูชาองค์พระพิฆเนศได้ด้วยตัวเอง โดยมีข้อปฏิบัติดังนี้ 1. ทำความสะอาดหิ้งพระและห้องบูชาเพื่อเป็นการรับเสด็จการมาของพระองค์ จัดโต๊ะบูชาเล็กๆแยกจากหิ้งพระปูด้วยผ้าสีแดงหรือสีส้มแล้วอัญเชิญเทวรูปพระพิฆเนศมาประทับไว้ 2. อาบน้ำชำระกายให้สะอาด 3. อัญเชิญเทวรูปองค์พระพิฆเนศจากหิ้งบูชา โดยมักนิยมใช้ปางนั่งมากกว่าเพราะถือว่าพระองค์จะต้องมาประทับอยู่ที่บ้านเราถึง10 วัน ถ้ายืนจะเมื่อยซึ่งเป็นความเชื่อของชาวฮินดูในสมัยก่อน ส่วนปัจจุบันไม่เคร่งครัดขนาดนั้น สามารถใช้ปางไหนที่เหมาะสมก็ได้ 4. นำเทวรูปของพระพิฆเนศมาสรงน้ำ เช็ดทำความสะอาดด้วยผ้าโดยเทวรูปที่จะนำมาสรงน้ำควรเป็นโลหะหรือหิน ไม่ควรใช้เทวรูปที่เป็นไม้ดินหรือเทวรูปเขียนสีตกแต่งด้วยเพชรพลอย หรือปิดทองเพราะจะทำให้เกิดความเสียหาย 5. จัดเตรียมของไหว้ให้พร้อมทั้งธูปกำยานกระถางธูปหรือโถกำยาน เทียน2เล่ม ผลไม้มงคลแนะนำเป็นกล้วยหรือมะพร้าว น้ำดื่มสะอาด นม ขนมหวาน รวมกันให้ได้ 5 ชนิดขึ้นไป นำเมล็ดข้าวสารเมล็ดถั่วชนิดต่างๆจัดใส่จาน 7. เตรียมดอกไม้สดสวยๆ เช่นดอกดาวเรืองดอกกุหลาบดอกมะลิดอกบัว 8 ถวายทุกอย่างพร้อมกันแล้วสวดภาวนาด้วยบทมันตรา 9 จบหรือ 108 จบ 9 อธิษฐานขอพรควรทำติดต่อกันเป็นเวลา 3 5 7 9 11 วันตามแต่สะดวกโดยในวันสุดท้ายให้นำเทวรูปมาสรงน้ำอีกครั้งก่อนอัญเชิญขึ้นหิ้งตามเดิม คาถาไหว้พระพิฆเนศหรือบทมันตราบูชาพระพิฆเนศ โอมศรีคเนสายะนมหา สวด 9 หรือ 108 จบ จากนั้นตั้งจิตอธิษฐานขอพรแล้วจบด้วย โอมสันติสันติสันติ เมื่อทราบความเป็นมาของเทศกาลคเณศจตุรถีแล้ว ใครที่นับถือและบูชาพระพิฆเนศอยู่ อย่าลืมทำพิธีนี้ที่บ้านในช่วงวันที่ 31 สิงหาคม ถึงวันที่ 9 กันยายน 2565 เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตัวเอง จะได้ทำการสิ่งใดก็สำเร็จสมความปรารถนา
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ